งบประมาณนะครับจะไปยกเลิกเรือดำน้ำจะไปยุบ หน่วยทหารโดยเฉพาะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จะไปยึดที่ดินทหารตอนนี้ไปให้ดูพื้นที่กรมนต่างๆนะฮะจะไปยึดพื้นที่ทหารเป็นล้านล้านไร่เลย เพื่อเอามาแจก นะครับ โดยอ้างว่าแจกเพื่อประชาชนตามการหาเสียงของนักการเมืองและพรรคการเมือง เกมนี้จับตามองให้ดีฮะทหารมีการเคลื่อนไหวแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องของทหารแหละนะฮะทหารผ่านศึกคราวนี้พรึบกลางกรุงเทพมหานครเลยทีเดียว
ได้นำกำลังพลทหารผ่านศึกนอกราชการ มาเป็นสักขีพยานในการยื่นร่างพระราชบัญญัติโครงการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในวันนี้ ขออนุญาต ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พบปะพี่น้องทหารผ่านศึกครับ
ยื่นแล้วยังตรงนี้
ยื่นวันนอไปแล้วฮะแล้วก็ตามระบบครบ10,000 กว่าคนแล้ว
ครับคุยตรงไหนจะได้พบหน้า หันหน้าทางโน้นไหม
พูดคุยกับพี่น้องทหาร พูดคุยยังไงหันหน้าด้านไหนก็ได้
อย่างนี้ดีกว่า
คน
วิธีอื่นที่จะช่วยทั้งทางตรงทางอ้อมเพื่อให้ทุกท่านได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีกลุ่มหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังช่วย กำลังคิดอยู่เหมือนกันก็คือกลุ่มทหารเกณฑ์ ที่จะเข้ามาใหม่ ซึ่งวันนี้เรากำลังอยากจะให้ มาโดยระบบสมัครใจ ไม่ให้เกณฑ์ไม่ให้จับฉลาก ใครสมัครใจมาเป็นก็อันนั้นจะดีกว่า วันนี้ก็กำลังปรับระบบสวัสดิการให้ทางทหารเกณฑ์อยู่ นะครับก็จะคิดไปพร้อมๆกับปรับให้พวกเราด้วย ครับวันนี้ก็เลยขอ แสดงเห็นใจและเข้าใจ แล้วก็ให้คำมั่นว่า ก็จะช่วย ผลักดันกฎหมายฉบับนี้ ผ่านไม่ผ่านก็จะช่วยอีกหลายทางไม่ได้ทางใดก็ทางหนึ่ง นะครับก็ทำให้เต็มที่ขอบคุณมากครับ ว่าไงนะครับ ยังไม่เข้ายังไม่บรรจุ
ต้อง public hearing ก่อนแล้วก็เสนอไปนายก
ครับ ขั้นตอนก็คือพอเสนอลงพอสภาเขาลงรับ เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะตรวจ ความเรียบร้อยถ้าเป็นฉบับของประชาชนเนี่ยใช้เวลาตรวจนานนิดหนึ่งว่าลายเซ็นหมื่นสองหมื่นเนี่ยจริงหรือปลอม ตรวจอันนี้อาจจะใช้เวลานานกว่าร่างของผู้แทน ผู้แทนเสนอ20คนมันตรวจง่าย ก็บรรจุเร็วเพราะอันนี้ตรวจเสร็จพอตรวจเสร็จรายชื่อครบถูกต้องไม่มีปัญหาปั๊บก็จะฟัง เขาเรียกว่า Public Hearing คือฟังเสียงประชาชน ซึ่งกฎหมายทุกฉบับต้องฟังเสียงนะ ฉบับประชาชนก็ต้องฟังฉบับผู้แทนก็ต้องฟัง เพราะนั้นเลยเข้าขั้นตอนฟังพอฟังเสร็จปั๊บเขาก็จะบรรจุ ก็จะผ่านนายกก่อน นายกรัฐมนตรีเห็นชอบไม่เห็นชอบซึ่งในอดีตไม่เห็นชอบมัน หรือตกก่อนเนาะ
คือ ตกก่อน
ยังไม่ได้สรุปแต่สภามีอันเป็นไปก่อน เพราะนั้นถ้าสภายังไม่อันเป็นไปนายกก็จะพิจารณาเห็นชอบก็ เข้าสภาก็สู่การพิจารณาได้ ขั้นตอนจะเป็นอย่างนั้นครับ
พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพนะฮะ ผมมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อนะฮะพรรคไทยศรีวิไลย์ เพิ่มว่าเรื่องการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกปี 2510 แก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่ 11 เนี่ย เดิมทีเนี่ยเราเสนอโดยใช้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่แล้วเนี่ย20 ท่านด้วยกัน 17 พรรคการเมืองนะครับก็มีพรรคของท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรอยู่ด้วยนะฮะลงนามประมาณ 4-5 ท่านด้วยกันนะครับรวมทั้งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรมท่านทวีสอดส่องนะครับ แล้วเผอิญว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้มันช้า ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเนี่ย แล้วก็เป็นร่างพระราชบัญญัติในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 เนี่ย มีคน ประชาวิจารณ์ ให้การสนับสนุนถึงประมาณ 77,000 นายด้วยกันถือว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติที่มีคนสนับสนุนเยอะที่สุดในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 ซึ่งผมเป็นผู้เสนอร่วมกับพี่น้องนักรบไทยทุกหมู่เหล่านะครับ แต่ณขณะนั้นพอผ่านขั้นตอนนั้นไปแล้วเนี่ย แล้วก็ส่งไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีณขณะนั้น แล้วก็เสนอไปที่หน่วยงานต่างๆเพราะเป็นพรบทางการเงินที่ต้องรับฟังความคิดเห็นเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 77 นะครับแต่ปรากฏว่ามันตกเนื่องจากว่าตั้งรัฐบาลช้า ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ในการเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไของค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกปี 2510 แก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. จุดๆในมาตราที่ 11 เท่านั้นนะครับ เพราะเดิมทีมาตราที่ 11 เนี่ยสงเคราะห์เฉพาะทหารผ่านศึกผู้ทุพพลภาพแขนขาดขาขาดอะไรประมาณนี้เขาได้ดูแลจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกตามกฎหมายอยู่แล้วประมาณเดือนละ 2-3 หมื่นบาทด้วยกัน แต่ ทหารผ่านศึกผู้ถือบัตรชั้น 2 3 4 เนี่ยมีประมาณ 267,000 นายด้วยกัน ที่ไม่ได้รับสวัสดิการหรือเรียกว่าเงินบำนาญเนี่ยเลยนะฮะได้เฉพาะปัจจุบันได้ปีละ 1,000 บาทเท่านั้น แล้ววันนี้ที่มากันประมาณร่วม 2,000 3,000 นายด้วยกันเนี่ยพวกเขาไม่ได้มีเงินนะครับ เขาเบิกเงินองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกปีละ 1,000 ในการเดินทาง นั่นหมายความว่าใน1ปีเนี่ย เขาจะเดินทางมาได้แค่ครั้งเดียวเพราะเขาไม่มีเงินนะครับเพราะฉะนั้นการระดมพลครั้งนี้ เพื่อแสดงให้รัฐบาลเศรษฐาทวีสินทราบว่าพี่น้องทหารผ่านศึกกว่า 267,000 นาย ครอบครัวกว่าล้านคนเนี่ยเขาเดือดร้อนเขาเคยเป็น กำแพงเขาเคยเป็นผนังให้กับพี่น้องประชาชน65 ล้านคนมาก่อน เขา ต้องทิ้งลูกทิ้งเมียแล้วก็เสี่ยงชีวิตบางส่วนก็ตายบางส่วนก็ทุพพลภาพบางส่วนรอดชีวิตเพราะไปช่วยเพื่อนในสนามรบ แต่คนที่ไปช่วยเพื่อนในสนามรบ เขาถูกยิงแต่เขาไม่ทุพพลภาพแต่รัฐบาลไม่ได้ดูแลเขาเลย เขาอุตส่าห์ปกป้องผืนแผ่นดินไทยมาโดยตลอดในช่วง 30-40 ปีด้วยกันเนี่ยแต่ตอนนี้รัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ดูแลพวกเขาปล่อยพวกเขาอยู่อย่างกับขอทานนะครับอยู่อย่างสิ้นไร้ไม้ตอกมีบางส่วนส่วนน้อยที่อยู่ได้นะครับบวกกับสถานการณ์เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ ต้องอย่าลืมครับทหารเหล่านี้ เขาสู้เพื่อประชาชนชาวไทย เขาสู้เพื่อผืนแผ่นดินไทยไม่ให้เสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียว เมื่อก่อนนี้มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์พวกนี้ก็เป็นคนปราบปราม แต่ณปัจจุบันผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้เปลี่ยนตามคำสั่ง 66/23 เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยไปแล้วก็ได้รับการดูแลเหลียวแลจากรัฐบาลทั้งเงินและทั้งที่ดิน แต่พี่น้องทหารผ่านศึกเหล่านี้ถูกละทิ้ง เหมือนเป็นพลเมืองชั้นที่3ที่4ซึ่งไม่ได้รับการเหลียวแล ร่างพระราชบัญญัติเงินผดุงเกียรติฉบับนี้ เป็นพรบการเงินก็จริง ปีหนึ่งจะใช้เงินประมาณ 8,000 ถึง 9,000 ล้านและจะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าล้มหายตายจากกันไป ดังนั้น ที่เราเสนอพรบฉบับนี้เรามากันประมาณ 2,000 ถึง 3,000 คนเพื่อแสดงให้รัฐบาล ชุดปัจจุบันได้เล็งเห็นว่าพวกเขาก็เป็นคนไทยแล้วพวกเขาเคยเสียสละเพื่อผืนแผ่นดินไทยมาก่อน ผ่านสงครามช่องบกสงครามเวียดนามสงครามร่มเกล้า แล้วขณะนี้ประเทศไทยก็มีโอกาสซุ่มเสี่ยงที่จะเกิดสงครามกับประเทศเพื่อนบ้าน เนื่องจากภาวะ สถานการณ์ที่ไม่ปกติชนกลุ่มน้อยกับสหภาพเมียนมา ดังนั้น ผมจึงจำเป็นเนี่ยที่ต้องช่วยพวกเขา เพราะครั้งที่แล้วผมก็เป็นคนเสนอ แต่ครั้งนี้ผมเสนอไม่ได้โดยใช้ประชาชนเสนอแทนครั้งที่สอง ก็อยากเรียนว่าถ้าเป็นไปได้ ถ้ารัฐบาลเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่สาม
ทหารผ่านศึกคราวนี้ก็นำโดยมงคลกิจสุขศรีธรานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนะฮะก็ปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหว เดินทาง นะไปยัง สภาผู้แทนราษฎรพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็พบกับทางประธานรัฐสภาเพื่อยื่นหนังสือนะครับขอให้มีการดำเนินการเป็น 2-3 ลักษณะประการแรก เลิกบูลลี่ทหารนะครับประการที่2นะครับออกพรบ นะครับค่ายังชีพทหาร นะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญนะช่วงนี้ทหารโดนบูลลี่อย่างมากการตบเท้าแสดงพลังครั้งนี้ มีนัยยะทางการเมือง นัยยะทางการเมืองครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพเรือ ไม่เอาด้วย กับการที่ทางรัฐบาล เศรษฐาทวีสิน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปทำการเจรจากับจีนเพื่อยกเลิกซื้อ เรือดำน้ำ นะครับแล้วก็จะเอาเรือฟรีเกตมาแทน นะครับ ซึ่ง ทาง ส่วนของ กองทัพเรือ ปฏิเสธไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้ นะครับและก็ส่งเรื่องนี้ ไปยังอัยการสูงสุด ให้ทำการพิจารณานะครับว่า ทำได้หรือไม่ นะครับที่จะไปยกเลิกโครงการเรือดำน้ำ นะฮะซึ่งรัฐบาลเองพอเดินกองทัพเรือ แข็งข้อขึ้นมาแสดงท่าทีแข็งกร้าวขึ้นมารัฐบาลเงียบกริบ เลยทีเดียวในขณะที่จีน ก็มีเอฟเฟกต์กลับมายังประเทศไทยยกเลิกเที่ยวบิน 8,600 เที่ยว ที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับไม่สนับสนุนให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังประเทศไทยและ ไม่มีการสนับสนุนวีซ่าสำหรับคนไทย ที่เดินทางเข้าไปเที่ยวประเทศจีนเหมือนกับประเทศอื่นๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ เกิดขึ้น ท่าทีของจีนแข็งกร้าวมากขึ้นสำหรับประเทศไทย นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้ง4เหล่าทัพทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศและตำรวจก็มีการประชุมกัน นะพอมีการประชุมกันเสร็จ ทหารผ่านศึกก็มีการเคลื่อนไหว นะครับเคลื่อนไหวกลางกรุงเทพมหานครมากันกว่า 5,000 คนเลยทีเดียว นะครับและเน้นย้ำสำคัญคือเรื่องของการออกกฎหมาย นะครับเพื่อที่จะดูแลทหารผ่านศึก และ เรื่องของการขอให้หยุด บูลลี่ทหาร นะครับปัจจัยนี้กำลังเป็นสัญญาณทางการเมืองและผมเรียนมาตลอดนะครับว่าทหารเขากำลังเคลื่อนไหว และทหารเขาไม่ยอมแน่นอนการที่จะ ไปตัด งบประมาณนะครับจะไปยกเลิกเรือดำน้ำ จะไปยุบ หน่วยทหารโดยเฉพาะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จะไปยึดที่ดินทหารตอนนี้ไปให้ดูพื้นที่กรมนต่างๆนะฮะจะไปยึดพื้นที่ทหารเป็นล้านล้านไร่เลย เพื่อเอามาแจก นะครับ โดยอ้างว่าแจกเพื่อประชาชนตามการหาเสียงของนักการเมืองและพรรคการเมือง เกมนี้จับตามองให้ดีฮะทหารมีการเคลื่อนไหวแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล